อัลติสเข้าใหม่1คันนะคะ คันนี้ราคาไม่แรงแถมผ่อนสบายด้วย เป็นตัวอัลติส 1.6G ปี 2018 รถปลดประจำการประวัติศูนย์โฉมไม่ได้ change นะคะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ ได้ไฟหน้าแบบ multi-reflector ไฟ daytime ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วกระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เอามารีวิวให้ได้ชมกันก่อนใครเลยนะ คันนี้ได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์ 105,000 โล รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ผ่อนแค่ 6,700 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ แถมได้สีขาวสวยๆไปใช้งานด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าได้ชมรถคันนี้ต้องสวยและถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถเข้าใหม่สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน เป็นตัวอัลติส 1.6G ปี 2018 นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ อยากได้รถสวยๆ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะราคาไม่แรงด้วยนะ 389,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,700 นะคะ ได้รถอัลติสไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้นะคะ ได้โปรสีขาวสวยๆ สีหายากด้วยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ มารีวิวให้ชมกันก่อนนะ ตอนนี้รถอัลติสเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็คันนี้ราคาไม่ค่อยแรงนะ ณัฐก็เลยมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ เผื่อใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ คุณภาพเกรด A แต่ว่าผ่อนสบายๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้นะเป็นรถโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย 7กไก่รอเรือ 8990 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีโครงสร้างนะคะ สามารถเช็คประวัติเช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าการันตีนะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับไฟหน้าของรถคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟเดิมๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวคันนี้ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว ตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงา2สีแม็กเดิมโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 16 นิ้วนะคะคันนี้ได้เป็นยางปี 2022 เลยนะคะยางยังได้เป็นปีใหม่นะยี่ห้อมิชลินนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยยางปี 22 นะคะ ดอกยางยังมีเหลืออยู่นะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คเลยสันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ หรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมโคมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ อาจจะเห็นเป็นพวกคราบพวกฝุ่นเยอะหน่อยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อน ตอนแรกอะขี้นกติดอยู่เต็มเลยนะ แต่ว่าอยากรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก็ทำการเช็ดรถเอาเองเลยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เช็ดรอบคันเนาะใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆนะคะผ่อนสบายๆต้องคันนี้เลยนะ ผ่อนแค่ 6,700 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม กระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในคันนี้เป็นสี two-tone นะ สีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว แอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศาเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 105,000 โลนะ ถือว่าไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะนะกำลังพอดีเลยนะ ไมล์105,000 โลนะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเลยการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนศูนย์100%นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้นะแอร์แบ็กมี 7 ใบนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะหนังเนี่ยก็ดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะรีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันมาก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคันนี้เป็นรถสีขาวนะคะรถปลดประจำการประวัติศูนย์แค่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,700 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง body กว้างนั่งสบายมีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะแอร์ด้านหลังไม่มีนะ แต่ว่าจะเป็นที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะ ลูกค้า body กว้างๆกันเลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาก่อนได้เลยนะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ บริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สีขาวหายากด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 7กไก่รอเรือ 8990 นะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วกระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้พร้อมเลยนะคะ มาดู body ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างๆเลยนะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองฝั่ง ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ โลโก้ชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านในนะคะ ตรงๆเลยเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ซีลเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพเดิมๆสวยๆเป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะล็อตนี้นะคะ มีอัลติสเข้ามาเกือบ 20 คันนะอัลติสมีเข้ามาใหม่เกือบ 20 คันตอนนี้มีครบทุกสีเลยนะคะ สีขาว สีดำสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำนะ ไมล์หลักหมื่นกิโลก็มีนะคะ แต่ว่าคันนี้นะก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ 389,000 นะคะ คันนี้นะ 389,000 ไมล์150,000โลถือว่าไม่ได้สูงเกินไปนะคะ เครื่องยนต์เขาอึดถึกทนอยู่แล้วนะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ 100%นะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะ ใครที่อยากผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรง รถปี 2018 นะคะ ตรงปีเช็คประวัติเช็คข้อมูล ศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศหัวน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างเลย ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานด้วยนะคะคันนี้กระจกเดิมทุกบานโลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ครบรถเข้าใหม่นะคะ รอการปรับสภาพนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบมาจับมาจองกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวนะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่ทำสปาให้ใหม่รับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ คานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ เปิดฝาครอบเครื่องให้ดูนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคันนี้นี่เลย หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เลข part อะไหล่สติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆเนี่ยมีติดอยู่ครบเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนมีครบ แล้วก็ตัวคานด้านหน้านะคะ คานตรงๆ part อะไหล่นะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเดิมๆนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆหัวน็อตด้านใน ไม่มีรอยขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยวเอาฉนวนกันความร้อนมาใส่ให้เนาะเพราะว่า สเปคเดิมเนี่ยมีฉงวนกันความร้อนนะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ มารีวิวให้ได้ชมกันแบบดิบๆเลยนะลูกค้า สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะแล้วก็ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ให้ดูรอบคันไปแล้วนะลูกค้าไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ อันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวทางเราเก็บงานปรับสภาพทำสปาให้เนี่ย รับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ใครอยากได้รถสวยๆไปใช้งานผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆ คันนี้นะคะ แนะนำนะอัลติส 1.6G ปี 2018 รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ราคา 389,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 นะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น 2.79%ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะ ใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดก่อนได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ